สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้พาทุกคนมารีวิวคอเกียโร UR ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลเวลสี่และเลเวลสิบคอที่สามารถเอาชนะชายที่ชื่อ NoBoDyX ได้มาดูกันว่าคอแต่ละเลเวลจะโหดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะจ๊ะ เติมเกมที่ไหนดี โอ้เจอแล้ว ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูกมีเกมให้เลือกมากมายพร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษมีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทยเติมง่ายใช้แค่ ยู ไอ ดี อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม ยี่สิบสี่ Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะวันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวคอเกโลนะครับตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลเวลสี่แล้วก็เลเวลสิบบอกเลยว่าเลเวลสิบเนี่ยผมสามารถเอาชนะชายที่ชื่อว่า NoBoDyX ได้นะมาดูกันว่าความสามารถของแต่ละเลเวลเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะตอนนี้ก็ใกล้จะ สี่หมื่น แล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามมากนะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับก่อนอื่นนะผมจะเริ่มนะผมจะไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะเพราะว่าสามเลเวลเนี่ยมันจะนานนะผมขออนุญาตเริ่มที่คอเลเวลหนึ่งกันก่อนเลยนะคอเลเวลหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราไป test นะครับแล้วก็จะทำการอธิบายตอนสู้ไปเลยนะก็ขออนุญาตนะมาสู้กับพี่เบียร์นะครับโอเคฟิงตอนนี้คือเราเนี่ยเป็นคอเลเวลหนึ่งนะผมจะเป็นคูณสองพอนะครับฟึบโอเคเปิดสนามมาเป็นที่เรียบร้อยโอเคฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับกันไปนะครับมาครับโบนี่เปิดสนามมาครับโจมตีร่วมไปก่อนหนึ่งทีฟึบแล้วก็ได้เวลาฝั่งพี่เบียร์มาก่อนนะค่ายกลสังหารนะฟึบเข้ามานะโบจากโซนิกเป็นไงมา ผมจะอธิบายที่คอเลเวลหนึ่งก่อนนะครับคอเลเวลหนึ่งเนี่ยคือจะมีหลอดเลือดฟ้านะครับอยู่ที่สามหลอดนะครับแล้วก็จะมีสถานะแนวสนามพลังสุดขีดนะครับก็คือไอ้ลูกไฟสีส้มเนี่ยที่มันขึ้นที่ตัวละครนั่นแหละลูกไฟที่น้องๆถามในคอมเมนต์ว่าพี่ไฟสีส้มมันคืออะไรมันคือสนามพลังสุดขีดนะครับก็คือเจ้าสนามพลังสุดขีดเนี่ยจะสร้าง damage นะครับตอนที่เข้า turn นะครับแล้วก็สามารถนะครับสร้าง damage ได้ติด critical ได้แล้วก็ไม่สามารถหลบได้เองนะครับแล้วก็ผมก็ต้องขออธิบายเพิ่มเติมนะไม่ว่าจะเป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสี่หรือว่าเลเวลสิบเนี่ยคือเลือดฟ้าจะเท่ากันทุกหลอดนะไม่มีแบบว่าเฮ้ยพี่ เลเวลสี่เลือดกี่หลอดพี่เลเวลสิบเลือดกี่หลอดคือเท่ากันหมดนะครับตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลเวลสี่ยันเลเวลสิบเลยนะก็คือเลเวลหนึ่งเนี่ยเราจะมีลูกไฟสีส้มนะเพราะน้องๆเนี่ยถามกันมาเยอะเฮ้ยพี่ไอ้ลูกไฟส้มมันคืออะไรพี่มันมันทำอะไรได้พี่คือผมเจอคอมเมนต์เนี่ยคือเยอะมากนะก็คือเลเวลหนึ่งเนี่ยมันจะนะครับสร้างสนามพลังสุดขีดนั่นเองนะครับแต่ประเด็นคือตอนเนี้ยทำไมมันไม่ขึ้นให้ผมดูผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะในส่วนของสนามพลังสุดขีดเออรั่วจัดเลยนะแต่ว่าคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นนะครับสำหรับคอเกโลผมคิดว่าน่าจะเคยเห็นกันหมดอะเออมาเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับจะได้ไป พอถัดไปไม่เอาดีกว่ายื้อไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าจะเห็นสนามพลังสุดขีดเออยื้อไปเรื่อยๆก่อนมาปุ๊บไปครับอันนี้ก็จะเข้า turn สองอะสนามพลังสุดขีดกูยังไม่ออกสักเม็ดเลยตอนนั้นรั่วจัดเลยมาปุ๊บแล้วกาโลหัวเข้าไปครับหนึ่งทีโอเคมาฟึบเข้าไปหนึ่งทีมีไหมมีสักเม็ดไหมเออยังไม่มีนะฟันสถานปัตตภีนะครับต่อยสวนกลับมาจากดวงฝั่งพี่เบียร์นะครับกรึบเข้ามาหนึ่งทีโอเคยังยืนได้อยู่นะฟึบแล้วก็ได้เวลาปุ๊บบูมนี่สนามพลังไปหนึ่งทีนะแต่ไม่มีสุดขีดนะ <laughs> อันนี้คือรุนมั่วเนี่ยครับมา ปึ๊บคิงนะครับคิงก็เด้งเลื่อนเรียบร้อยปึ๊บโอเคเรียบร้อยเด้งเลื่อนมาทำไมมันไม่ออกสนามพลังสุดขีดวะไม่เข้าใจนะรั่วนะโอเคโจมตีร่วมทำงานนะครับจังหวะนี้ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บเรียบร้อยเหมือนกับเมื่อกี้ฟึบอ่าฟึบมาครับโซนิกฝั่งตรงข้ามนะปาดมาก่อนหนึ่งทีฟึบโอเค ปิงมาไม่สักเม็ดสักเม็ดไหมขอสักเม็ดก็ยังดีเออขอให้เห็นแบบลูกไฟส้มสักเม็ดก็ยังดีนะแล้วพี่เบียร์เขาก็ไม่ได้ใส่พี่เบียร์เขาไม่ได้ใส่นี่นะคอเลเวลหนึ่งนะผมคิดว่าพี่เบียร์น่าใส่คอเลเวลสี่นะเออผมคิดว่าเขาน่าจะใส่คอเลเวลสี่อ่ะเดี๋ยวผมจะยื้อไปเรื่อยๆนะแต่ผมคิดว่าถ้าจะให้เห็นคอเลเวลสี่น่ะน่าจะยากหน่อยนะผมว่าจะต้องนี่อ่ะเมื่อกี้กาโร่เห็นไหมกาโร่จะมีนะครับนี่ลูกไฟสีส้มนี่แหละคือคอเลเวลหนึ่งนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ คอเลเวลสี่เนี่ยผมต้องไม่ห่วงคนอื่นนะเพราะว่า มันจะ ต้องอธิบายอีกแบบหนึ่งขออนุญาตสลับแป๊บหนึ่งนะครับมาตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาจัดคอเลเวลสี่แล้วนะผมจะใส่ทีมกิ๊กก๊อกแบบนี้เลยนะเพื่อที่จะได้เห็นความสามารถของเจ้าคอเลเวลสี่นะกดใช้มาโอเคแล้วผมก็จะไปหาหวดนั่นเองนะไปหาหวดคนที่ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะไปหวดคนนี้เขามีคอไหมขออนุญาตเช็คก่อนนะครับทุกคนโอเคไปกับคนนี้ก็ได้มา ปึ๊บจะได้อธิบายทีเดียวในส่วนของคอเลเวลสี่นะพอน้องๆถามกันมาเยอะนะบางคนไม่มีตัวคอหรือว่าบางคนเนี่ยยังไม่สามารถปลุกตื่นคอเลเวลสี่ได้นะครับมาครับผมมาแค่เกียร์โลตัวเดียวเท่านั้นนะครับปึ๊บมาครับ ปึ้งอ่าโอเคหาฝนหาจากฝั่งตรงข้ามนะขออธิบายเลยเนี่ยก็คือคอเลเวลสี่เนี่ยจะไม่มีสนามพลังสุดขีดหรือว่าไอ้ลูกไฟส้มๆแดงๆสิ้นนะครับแล้วก็เมื่อเลือดฟ้าของเราหมดเนี่ยเราจะได้ buff นะครับลด damage เพิ่มเติมนะครับแปดรอบนะเออคือเราจะตายยากขึ้นตอนที่เราเหลือเลือดเขียวนั่นเองนะครับนี่คือความสามารถของคอเลเวลสี่นะมาดูกันว่าไอ้พวกกิ๊กก๊อกของผมเนี่ยมันจะตายแบบว่าเหลือเลือดเขียวไหมนะจะได้รู้ว่า buff ลด damage เนี่ยมันใช้งานได้มากน้อยขนาดไหนแต่ฝั่งตรงข้ามนี่คือ เหมือนกับว่าเลือดจะแหว่งไปกว่าเรานะขนาดเราใส่แบบว่าตัวกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกนะนะเออนี่ครับปึ๊บโอเคนี่ตอนนี้ไอ้หอยทากนะคอยสังเกตได้หอยทากนะครับหอยทากเนี่ยเลือดฟ้าใกล้ที่จะหมดแล้วเนี่ยโอเคมาครับฟึบแล้วก็ฟุบป่ามาที่เกียร์โลไม่ปาดหอยทากวะเออปุ้งโอเคสนามพลังทำงานนะจังหวะนี้ครับกาโลต่อยหอยทากนะฟึบมาครับโอเค ฟึบนี่ครับแล้วก็ซุยริวก็ตบบ้องหูมาอีกหนึ่งทีนะหอยทากจะตายนะตอนนี้เลือดฟ้าของเราใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับฟึบโอเคแล้วก็ได้เวลานะครับนี่ครับปลาหมึกฟาดไปที่กาโร่หนึ่งทีหยามจัดเลยนะเอาปลาหมึกฟาดกาโร่นี่โนหนึ่งเลยนะตอนนี้นะกาโร่นะปึ๊บโอเคฝั่งตรงข้ามก็โดนสถานะล็อกไปแล้วอุ้ยเรียบร้อยนี่ครับรุนม่วงทำงานนะซุยริวลงไปนอนแดนนะฟึบมา แล้วก็ได้เวลานะฟึบโอเคนี่หอยทากจิ้มโชว์ไปหนึ่งทีเรียบร้อยโอเค นี่แหละจะได้เห็นแล้วนะพอเลเวลสี่นะครับก็คือเมื่อเลือดฟ้าหมดนะครับจะลด damage นะครับก็คือจะได้ buff ลด damage นะครับเป็นเวลาแปดรอบนั่นเองนะแต่ว่าต้องให้เลือดฟ้าหมดก่อนนะมาดูกันว่าไอหอยทากของเราเนี่ยจะม่องเท่งหรือเปล่านะครับโอเคโจมตีทางอากาศนะครับจากเกียโรนะฟิงมาครับลืมตาฟิงฟิงฟิงโอเคปึ๊บมอบสถานะล็อกไปหนึ่งทีครับแล้วฝั่งตรงข้ามก็ได้เวลาเสียงความหวังนะครับส่วนก็มาฟิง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 โอเคส่วนก็มาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้เวลาสวีนะครับโจมตีเหนือเคียมกันฟุ๊บนี่ครับปากเกียโรเข้ามาครับปากเกียโรไม่เข้านะจังหวะนี้มาครับฟึบกาโร่นะครับนี่ครับต่อยมาเห็นไหมเห็นไหม คือมันจะอึดขึ้นเว้ย ต่อให้เลือดฟ้าเราหมดแล้วเนี่ยแต่เลือดเขียวของเราเนี่ยจะคงอยู่เว้ยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยอึดขึ้นขนาด คือตัวกระโปงอะขนาดตัวกระโปงหอยทากเนี่ยโดนกาโร่ปั้นสุดตบบ้องหูนะเลือดเดี๋ยวมันหายไปกระปิดนึงนะครับก็คือพอเลเวลสี่เนี่ยเมื่อเลือดฟ้าหมดนะครับจะลด damage นะเป็นเวลาแปดรอบนั่นเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะไปคอเลเวลสิบกันเลยมาทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาจัดคอเลเวลสิบนี่เป็นไงคนแรกของโลกนะครับไปแบบโคตรหล่อเท่นะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่เกียโรเข้าไปด้วยนี่แล้วก็ปื๊บคอเลเวลสิบนะผมจะไปเกียโรกับกาโร่นะเพื่อที่จะแสดงศักยภาพของคอเลเวลสิบนั่นเองนะผมจะไปหัวกับคนชื่อบีนแล้วกันนะปึ๊บโอเคมามาดูกันว่าคอเลเวลสิบเนี่ยมันทำอะไรได้นะพอคิดว่าตอนนี้นะครับน้องๆเนี่ยน่าจะได้คอเลเวลสิบกันยากนะขออนุญาตเอาเป็นคูณสามเลยนะผมก็ต้องอธิบายนะก็คือคอเลเวลสิบเนี่ย จะไม่มีสนามพลังสุดขีดหรือว่าไอ้ลูกไฟสีส้มแต่เราจะมีโล่แดงว้า แต่เราจะมีเนี่ยไม่ย่อท้อสุดขีดหรือว่าโล่สีแดงนั่นเองเนี่ยเมื่อทีมของเรานะครับเคลื่อนไหวครบสามครั้งเนี่ยเจ้าโล่สีแดงจะหายไปนะครับอ่าเห็นไหมมีโล่แดงนะครับข้อดีของโล่แดงนะครับคือจะไม่โดน damage ใดๆทั้งสิ้นนะคือคือไม่สามารถล้างได้ด้วยไม่สามารถล้างได้ไม่โดน damage ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่า คือเห็นไหมพอเคลื่อนไหวครบสามครั้งโล่แดงจะหายไปนะครับโอเคนี่ดูปุ๊บ combo สายฟ้าแลบนะนี่มากาโร่กับเกียโรนี่ไงเจอโล่แดงเวลสิบของจริงนี่ฝั่งตรงข้ามก็เวลสิบว่ะเฮือโหดจัดนะครับโอเคเห็นไหมคือมีโล่แดงเนี่ยคือดีมากเนี่ยเพราะไม่โดน damage ใดๆเห็นไหมปุ๊บดูดิต่อให้แบบว่าติดลงติดโล่กันแล้วก็คือมีโล่แดงนี่คือของจริงเลยนะใครที่สงสัยเฮ้ยพี่โล่แดงทำไงวะคือคอเวลสิบครับน้องชายฟึบฟันท้าแบบพี่จากฝั่งตรงข้ามสวนกลับมาแล้วก็รีบบุกเข้ามาโอเคโอเคนี่เป็นไงบุ้งนี่ลุนมอนทำงานนะจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามในเสียงความหวังนะครับจากคิงสวนกลับมานะมาดูกันว่าการโร่ของเราเนี่ยจะติดโล่แดงหรือเปล่าฟันท้ามาที ตั้มมาไม่ไปได้โอเคยังยืนได้อยู่เฟิร์บโอเคแล้วก็ได้เวลานี่ครับโจมตีร่วมมาหนึ่งทีแล้วก็ได้เวลาฟึบโฮมรันเมทัลนะครับจากกระบองเหล็กเมื่อไหร่มึงจะแก้ทักทีนะฮะ จี เอ็ม ฟึบโอเคฟาดมานะครับหนึ่งทีฟึบแล้วก็ได้เวลาปุ๊บดวงนะครับต่อยธรรมดามานะเพราะว่าไม่มีลูกไฟแล้วนะครับโดนเกียร์โลพาสามของเรานั่นเองนะปุ๊บแล้วก็ดวงนะต่อยสวนกลับมานะโอเคปุ๊บมา เกียโลนะครับโจมตีทางอากาศจากฝั่งของเราครับปึ๊บกับพริบตาปิ้งไปหนึ่งทีแล้วก็ได้เวลาปุ๊บอัศวินนะตีธรรมดามาที่กาโร่นะเห็นไหมพอเจอเกียโลพาสามเนี่ยแบบว่าบองตรงอะแทบที่จะไม่มีลูกไฟใช้กันนะตีกันธรรมดา <laughs> โจมตีทางอากาศเนี่ยฟิงจากเกียโลมาปุ๊บโอเคเรียบร้อยฟันท้ามาทีจากด้วงนะต่อยสวนกันมากระ ตามเข้าไปหนึ่งทีโอเค เท่ากับว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันแล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมจะทวนอีกครั้งนึงเนี่ยก็คือคอเลเวลหนึ่งเนี่ยจะมีสนามพลังสุดขีดนะครับก็คือลูกไฟสีส้มนั่นเองเนี่ยสามารถสร้าง damage ได้เนี่ยติด critical ได้เนี่ยแล้วก็ฝั่งตรงข้ามที่โดนเนี่ยไม่สามารถหลบได้นะครับเลือดฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสี่หรือว่าเลเวลสิบเนี่ยจะเท่ากันหมดนะครับทุกเลเวลนะครับแล้วก็เลเวลสี่เนี่ยเมื่อเลือดฟ้าของเราหมดนะครับเราจะได้ buff นะครับลด damage แปดรอบตอนที่เป็นเลือดเขียวนั่นเองนะครับในส่วนของเลเวลสิบเนี่ยจะไม่มีสนามพลังสุดขีดหรือว่าลูกไฟส้มนะครับแล้วก็จะมีโล่แดงนะครับโล่แดงเนี่ยคือจะกัน damage ทุกประเภทเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกแบบว่าสะทงคือกันได้ทุกอย่างอ่ะเออแล้วก็ไม่มีสิ่งใดล้างได้นะครับแล้วก็เมื่อเคลื่อนไหวครบสามครั้งนะครับโล่สีแดงจะหายไปนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับทุกเลเวลเนี่ย คือ ไม่ว่าจะเป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสี่เลเวลเลเวลสิบเนี่ยต้องให้เลือดฟ้าหมดก่อนนะความสามารถของคอถึงจะทำงานนะครับดังนั้นแล้วถ้าคุณอยากให้เลือดฟ้าของคุณอยู่ในระยะยาวนะคุณจะต้องมีหน้ากากหวานนั่นเองนะครับนี่คือการรีวิวคอเลเวลหนึ่งเลเวลสี่แล้วก็เลเวลสิบจากผมนั่นเองนะครับผมก็ได้รีวิวให้คนได้รับชมจบแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่ง morming ไปแสน sub นะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอ